เอาละครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับผม ห่างหายกันไปนานเลย เสียงผมมันก็จะแปลกๆหน่อยเนื่องจากน้ำมูกมันไหลอะเออเหมือนจะเป็นหวัดอะ โอเค วันนี้เรามาต่อเกมกับเกม Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm สี่ เลยนะกันนะครับผม ก็จะเป็นตอนที่สมรภูมิของเราเด็กหนุ่มภาคจบนะครับ หลังจากเมื่อ part ก่อนหน้านี้ที่เราดูไปจะเป็น part ที่ทางด้านคาคาชิกับโอบิโตะมาสู้กันนะทำภารกิจกันอยู่ โอเค ไปดูกันเลย
さて、
เอาล่ะ
ここからは二手に分かれる。
จากนี้เราแยกกันเป็นสองกลุ่ม
みんな、
ทุกคนพยายามเข้านะ
頑張るんだよ。さん。
แยกย้าย
港と離れたカカシたちは
หลังจากแยกกับมินาโตะ พวกคาคาชิก็ได้มุ่งตรงไปยังจุดหมายสะพานคันนาบิ
一路目的地カンナビ橋を目指した。時に対立し、
แม้จะทะเลาะกันบางคราว
それでも協調し、
แต่พวกเขาก็ร่วมมือกันเพื่อมุ่งหน้าไปข้างหน้า
彼らは進み、果たして
และแล้ว
数日後、
หลายวันหลังจากนั้น
ついに目的地の目前まで到達した。敵地を進む三人、
พวกเขาก็มาถึงจุดหมายในที่สุด ทั้งสามคนย่างเข้าไปในเขตของศัตรู
ただならぬ緊張感が張り詰める。
บรรยากาศนั้น ตึงเครียดและปกคลุมไปด้วยพวกเขา
そんな中、
ในช่วงเวลานั้นเอง
それは。
สิ่งนั้นก็ได้เกิดขึ้น ชิ
リン！
ลิน
こいつは預からせてもらう。
ขอรับยายนี่ไปก่อนก็แล้วกันนะ แก
リンに何をした？
จะทำอะไรกับลินนะ
安心しろ。
วางใจได้เลย แค่ทำให้หลับไปเท่านั้นแหละ
ただ眠っているだけだ。
ยายนี่ดูท่าจะใช้การได้แล้วนะ
こいつは色々と使えそうなんでな。
リンを返せ！
คืนลินมาเดี๋ยวนี้นะ
カカシ、すぐに追いかけるぞ。
คาคาชิรีบตามมันไปกันเถอะ
おい、
เฮ้ย
カカシ！
คาคาชิ
カカシ？
คาคาชิ
二人でこのまま
เราสองคนมุ่งหน้าไปทำภารกิจต่อทั้งๆอย่างนี้เถอะ
任務を続行する。なんだと？
อะไรกันนะ
お前何言ってんのか自分で分かってんのか。ああ。
นายรู้หรือเปล่าว่าพูดอะไรออกมากันนะ เอิม
リンは、
แล้วลินล่ะลินจะเป็นยังไงต่อล่ะ
リンはどうすんだよ。リンは後回しだ。
เรื่องลินเอาไว้ทีหลังศัตรูน่ะ
敵はこっちの作戦を知りたがってる。
รู้แผนการของเรายังไงมันก็ฆ่าเราทันทีไม่ได้หรอก
すぐに殺されることはない。それより問題はこっちの作戦が知れることだ。
ปัญหาที่สำคัญคือศัตรูอาจจะรู้แผนการลับของเราต่างหาก
忍びには
นินจาน่ะ
任務遂行が絶対。
ภารกิจคือที่สุดก็คือกฎ
それが掟だ。掟だ？
กฎเหรอ
今はそんなことより大切なことがあんだろう。
ตอนนี้มีสิ่งสำคัญยิ่งกว่านั้นอยู่ไม่ใช่หรือยังไง
リンはなんだ、
แล้วลินล่ะ
同じ班の仲間だろ
เธอเป็นเพื่อนร่วมทีมของเรานะ
う。俺はお前を
เธอเคยช่วยทั้งฉันและนาย
ずっと医療忍術で助けてくれた。
โดยวิชาแพทย์อยู่เสมอ
ずっと俺たちを支えてくれた
คอยสนับสนุนพวกเรามาโดยตลอดนะ เธอนะ
大切な大切な仲間だろうが。
เธอน่ะเป็นเพื่อนคนสำคัญไม่ใช่หรือยังไง
それが
ที่ลินทำอย่างนั้น
リンの任務でもあった。
ก็มันเป็นภารกิจของเธอเอง
もういい。
พอกันที
お前と俺とは
เดิมทีนายกับฉันมันก็เข้ากันไม่ได้ด้วยซ้ำนี่นะ
元から水と油だ。これ以上話しても
ต่อให้พูดมากไปกว่านี้มันก็มีแต่จะเสียเวลาเปล่า
時間の無駄だ。お前は何も分かっちゃいない。
นายนี่มันไม่รู้อะไรเลย
掟を破った奴がどうなるか。
คนที่ฝ่าฝืนกฎอะต้องเจอกับอะไรบ้าง ก็จริงอยู่ในโลกนินจานะ
忍びの世界で
คนที่ฝืนกฎนั้นก็มีหน้าตาหน้าว่าเป็นเศษสวะ
ルールや掟を破る奴はクズ呼ばわりされる。けどな、
แต่ว่านะ
仲間を大切にしない奴は
คนที่ไม่เห็นความสำคัญของเพื่อนนะ
それ以上のクズだ。
มันแย่ยิ่งกว่าสวะซะอีก
俺は
ฉันนะ
リンを助けに行く。
จะไปช่วยลิน โอเค บทนี้ก็จะเป็นบทที่คาคาชิเคยพูดกับ naruto และซากุระไว้นะ เสียงไม่ค่อยดีเลย ลิน
この女なら幻術の中だ。
ทำไมถึงอย่างนี้แล้วก็กำลังติดอยู่ในคาถาลวงตานะ
術を解きたきゃ俺たちを倒さねえとな。
หากใครคาถาก็โค่นพวกเราให้ได้ซะก่อนสิ
だが
เพียงแต่อย่างแกจะทำไม่ได้หรอกนะ
そんなことお前にはできはしない。
ลิน
俺が必ず。
ฉันนะยังไงก็จะต้อง โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีฟ่า
お前一人で来るとは大した度胸だ。
นี่ ก็มาดิครับ
しかし度胸があったとしても
มาดิครับมาดิครับ มาดิครับ
どうにもならないものがある。今のお前がまさにそうだ。
ไปเลยคาถาไฟ เหมือนแกในตอนนี้แหละ มาดิครับ อะไรนะ
お前の命はここで終わる。
น่าเสียดายที่ชีวิตของแกจะได้จบลงเพียงเท่านี้แล้ว
残念だ。
まだ腕が震えやがる。
ถึงแม้ตอนนี้ขาจะยังสั่นอยู่เลยก็ตาม โถ่เว้ย
恐怖は自分の弱さだ。
เรานี่มัน ความคิดคุณที่เป็นจุดอ่อนซะจริงๆเลย เอาชนะมันให้ได้สิโอบิโตะ
もう少しでリンを。
อีกนิดเดียวก็จะช่วยลินได้แล้ว
もう少しで女を助けられるとでも思っているんじゃないか。
แกกำลังคิดว่าอีกแค่นิดเดียวจะช่วยเธอได้แล้วใช่ไหมล่ะ ว่าไงนะ มาดิ มา มาดิ
図星か。
ฉันเดาถูกสินะ
やはり考えも行動もガキだな、お前は。
การแล้วแกมีทั้งความคิดและการกระทำของแกมันก็ยังก็แค่เด็กลงมือ
この俺が
แกคิดแล้วว่าแค่นี้
貴様に本気を出して
ฉันเอาจริงกับเด็กอย่างแกนะ
意外と粘る。
แกนี่มันทนผิดคาดเลยแฮะ
どうやらお前を過小評価していたようだな。
ดูถ้าฉันจะประเมินแกต่ำไปสินะ โอ้ย ทั้งอ่านซับทั้งสู้ไปด้วยนี่ลำบากจริงๆเลย นี่ทำไฟลูกบอลเพลิงรัวๆอืมมาสิครับ มาสิ ไม่ยอมหรอกเฟย อืม อืม ตกไปซะ คาถาไฟ เอ้ย เวละ เข้าคาซีน
ほう。
โห
おい、
เฮ้ย
遊びはその辺でやめとけよ。ああ。忍法迷彩隠れの術。
เลิกเรียนได้แล้วนะ วิชานินจา คาถาสีล่างอำพราง เอ้ย เอื้อ เอื้อ โอ้โห โดนตบเป็นบอทเลยโอบิโตะเรา ฉันน่ะนะ ลิน สู้เขานะโอบิโตะ ฉันน่ะคอยเชียร์นายอยู่ตลอดนั่นแหละนะ ฉันยัง ตายซะ โอ้ย คาคาชิกระโดดเข้ามาช่วยเฉย
カカシ、
คาคาชิ
どうしてここに？
ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะ
まあ、
ก่อนนะ
お前みたいな弱虫忍者一人に
จะปล่อยให้นินจาใจสออย่างนายไปลุยเดี่ยวได้ยังไงกันเล่า
任せておけないでしょう。
奴はガキのくせになかなかの実力を持ってやがる。
<coughs> เจ้านั่นเป็นเด็กแต่มีความสามารถมากพอตัวเลยนี่หว่า
念のためだ。
เพื่อความชัวร์ไทเก
俺もやる。
ฉันจะร่วมสู้ด้วย
ここからは俺がメインで
จากนี้ไปฉันจะนำให้
バックアップ頼むよ。
ฝากสนับสนุนด้วยละโอบิโตะ
行くぞ。
ลุยกันเลย มาเดี๋ยวเราจะได้เล่นไปคาคาชิแล้ว
オビト、
ก็มาดิครับมาดิครับ
リンは無事なのか？
โอบิโตะลินยังปลอดภัยดีไหม นี่ พวกมันใช้คาถาลวงตาใส่ลินเพราะแบบนั้นถึงได้
リンは剣術にかかっちまってんだ。だから。
มาดิ
まず俺たちを倒さないといけないってわけだ。
มาดินั่นก็แปลว่าถ้าฉันล้มพวกมันได้ก่อน
状況は単純だろう。
คงเข้าใจง่ายดีนี่ อืม จิโตรี่ จากสายฟ้า โอ้ เกินไป
しかし、コノハは随分と人手不足みてえだな、おい。
แต่ว่านะ โคโนฮะเนี่ยดูท่าจะขาดแคลนกำลังคนน่าดูเลยสินะ
てめえらみたいなガキを戦場に送ってくるなんて
ถึงได้ส่งเด็กอย่างพวกแกมาเข้าสนามรบแบบนี้ต้องเสียสติไปแล้ว
正気じゃねえぜ。
子供であろうと実力があれば実戦に投入されるのは忍びとして当然だ。
แน่ๆนี่
鍛錬システムがあんたの里とは雲泥の差ってことだよ。
ก็แปลว่าระบบ การฝึกของหมู่บ้านของเรานะมันต่างจากหมู่บ้านของพวกนายไงล่ะ แกนี่มันพูดจากวนโมโหชะมัดเลย โอ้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 เกินไป
甘いね。
อีมาเลย
甘いね。
ชิโตริอืมพันปักษาพันปักษา เรบิโตะช่วยหน่อยอืมถึงจะศัตรูจะเป็นแค่เด็กก็อย่าประมาทล่ะ แค่เผลอไปนิดหน่อยเท่านั้นเอง
ちょっと油断しただけだ。
อืมอย่าดูถูกนะเฟยเห็นอย่างนี้ก็เป็นโฮคาเงะรุ่นที่หกในอนาคตนะเฟย
ねえな。
อืม อืมมาดิครับ มาดิครับ
甘い。
มาดิ เออตีไม่โดน
迷彩隠れの術。
โอ้โอ้
迷彩隠れの術。
เจ้าเด็กบ้าเอ้ย โอ้ย ลบ
調子に乗るんじゃ
โอ้ย
ここは俺が。
เอ้ยหลบได้ ไปเลย เรียบร้อย ชิ ไอเด็กนี่มันแข็งแกร่งจริงๆ
手強いな。
เอาละนะ เอ้ยเอ้ยคาคาชิ
大丈夫だ、この程度。
ไม่เป็นอะไร แค่นี้นะ
オビト。
โอบิโตะ ลาก่อน ว้า คาคาชิ หน่อยนะ
かかし、
คาคาชิ
おい、
เฮ้ยเป็นอะไรไม่เป็นอะไรใช่ไหม
大丈夫か？
อืม
お前、
นาย
目が。
ตาของนาย
まだ死んだわけじゃない。
ฉันยังไม่ตายหรอก
それよりも気を抜くなよ、
ที่สำคัญกว่านั้นอย่าเพิ่งประมาทล่ะ
オビト。
โอบิโตะ
かえってこの状況は使える。
เราใช้ประโยชน์จากสถานการณ์นี้ได้
俺が二人をやる。
ฉันจะจัดการพวกมันทั้งคู่
俺はいつも口先だけで
ฉันน่ะแค่ไหนแต่ไรแล้วก็ดีแต่ปาก
みんなに助けてもらってばっかだ。
ถูกทุกคนช่วยเหลือมาโดยตลอด
けど
แต่ว่านะ
あの言葉だけは
แค่คำนั้นเท่านั้นแหละ ที่ไม่อยากให้เป็นเพียงแค่คำพูด
口先だけにしたくないんだ。
ตายซะ โอ้ย ดวงตานั่นมัน
オビト、
โอบิโตะ
お前、
นายเบิกเนตรวงแหวนได้แล้วอย่างนั้นเหรอ
シャリンガン。ここは
ที่นี่นะ
仲間は俺が守る。
ฉันจะปกป้องพรรคพวกของฉันเอง
おいおい、マジかよ。
เฮ้ยเฮ้ย เรื่องจริงเหรอวันนี้
やるぞ。
พร้อมนะโอบิโตะ
ああ。
อืม เอาแล้วในสุดโอบิโตะก็ได้เปิดในนี่มีท่าไม่ตายละ ไหนลองท่าไม่ตายใหญ่หน่อย อืม คาถาไฟนกฟีนิกซ์ อืม ก็เท่เอาเรื่องอยู่นะ
何にせよ油断はしない。
มาเล่นของคาชิบ้างดีกว่า
やる力を持ってやがるからな。ガキが調子に乗るんじゃねえ。なんだこいつ、
มา
さっきまでとは全然違うじゃねえか。
ชื่ออะไรของเจ้านี่กันเนี่ยไม่เห็นเหมือนเมื่อตะกี้เลยที่
てやる。
ไปฉันจะจัดการแกเอง นี่ นี่ทำไมตายของคาคาชิ อืม เหมือนเป็นท่าที่กระโดดฟันมาช่วยโอบิโตะพอดีเลย
生きて帰れると思うなよ。
อย่าคิดว่าจะมีชีวิตชีวิตกลับไปได้เลยละ
気に食わねえな。
ไม่สบอารมณ์เลย
目障りなんだよ、ガキども。
เกะกะลูกตาจริงๆเจ้าพวกเด็กนี่ หลบได้หมดเฟย มาสิครับ มาเลยครับ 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 มาเลยครับ
行くぞ。
เฮ้ยเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ย มาสิมาแล้วไหนก็ลงมาแล้วไหนๆก็ลงมาแล้ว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 ก็ก็ใส่จนกว่าจะตาย อืมพันปักษา ทำอะไรทำอะไรฮะทำอะไรฮะทำอะไรทำอะไรฮะทำอะไร ทำอะไร เอออย่าร้อนรนสิอีกฝ่ายเป็นแค่เด็กเท่านั้น
経験の浅い奴らに
คิดคิดว่าขึ้นไปข้างบนเราจะรอดเหรอฮะ
隙が生まれるはず。
อ่ะ
そこを狙えばいい。
อ้าวอันนี้อันนี้เราจะเข้า cutscene ต่อสู้แล้ว นี่กด บี อุ้ย นับไปได้ โดดหลบ วายูวายู โอ้โหเรื่องแหวนนี้อ่านออกหมดอะนี่ หลบท่านี้ไปหน่อยเป็นไง ก่อนอื่นก็ตัวแรก นี่ เอื้อ จบแล้วมั้ง โอ้ยเออจริงๆเจ้าเด็กนี่ พวกนี้ เอาแล้ววิ่งเข้ามาแล้ว คาตาไฟ ลูกไฟยักษ์ อืม ช่วยสนับสนุนหน่อยคาคาชิ เอาแล้วท่านี้วิ่งไปทั้งคู่เลย ยา เท่จัดเลยฉากนี้เท่จัดเลย เรียบร้อยโดนเด็กตบ อืมทำเป็นยักหน้าด้วย เท่เหมือนกันนะเนี่ย คาย คาคาชิโอบิโตะมาช่วยแล้วนะลิน
助けに来たぞ、リン。もう大丈夫だ。
ไม่เป็นอะไรแล้วนะ
人質を救って油断したか。
ช่วยตัวประกันได้แล้วอย่าประมาทอย่างนั้นเหรอ
気緩めんのが少し早いんじゃねえの。
วางใจเร็วไปหน่อยไหมเจ้าเด็กจากโคโนฮะ
木の葉のガキども。
ドトン
คาถาดิน
岩宿崩し。
ทลายภูผา
やばい、
แย่แล้ว
みんな出口へ走れ。
ทุกคน ไปหาทางออกกันเร็วเข้า โอ้คาคาชิ โอ้ my god โอบิโตะโดนทับซะแล้ว
大丈夫か、
เป็นอะไรไหมลิน
リン、
คาคาชิ
カカシ。オビト！
โอบิโตะ
くそ！
โถ่เว้ย
やめろ。
หยุดเถอะ
いいんだ。
พอได้แล้วล่ะคาคาชิ ฉันนะ
俺はもうダメみたい。
ดูเหมือนจะไม่รอดแล้วล่ะ
オビト！
โอบิโตะ
いや、
ไม่นะ
そんな、
ทำไม ต้องเป็นแบบนี้ด้วย
どうして。オビト！
โอบิโตะ
ちくしょ
โถ่เว้ย
う！俺が、
ฉันนะ
俺が初めからお前の言う通りに
ถ้าฉันทำตามที่นายพูดแล้วมาช่วยลินตั้งแต่แรกอะ
一緒にリンを助けに来てたら、こんなことにはならなかったんだ。
มันก็คงไม่เป็นแบบนี้
何が隊長だ、
หัวหน้าอะไรกัน โจนินอะไรกัน
何が上忍だ。
จริงสิ
そういや
ลืมไปเลย
忘れてたぜ。俺、
ฉันนะยังไม่ได้ให้ของขวัญ
上忍祝いのプレゼント
แสดงความยินดีที่นายได้เป็นโจนินเลยนะคาคาชิ
出なかった。カカシ、何がいいか
คิดมาตลอดเลย
ずっと考えてたんだ。
ว่าจะทำยังไงดี
でよ、
ตอนนี้
今
คิดออกแล้วละ
思いついた。何？
วางใจได้
安心しろ。
มันไม่ใช่ของไร้สาระที่ไม่จำเป็นหรอก
役に立たない余計なもんじゃない。
วางใจได้ มันไม่ใช่ของไร้ประโยชน์หรอกนะ
この
เนตรวงแหวนนี้นะ
俺の写輪眼を
ฉันขอยกให้นาย
やるからよ。里の奴らが
ไม่ว่าคนในหมู่บ้านจะว่ายังไงก็ตาม
なんて言おうと、お前は
นายก็คือ โจนินอย่างเต็มภาคภูมิแล้ว
立派な上忍だ。それが
นั่นคือความรู้สึกของฉัน
俺の気持ちだ。受け取ってくれ。
รับไปเถอะนะ
俺はもう死ぬ。
ฉันนะกำลังจะตายแล้วล่ะ
けど
แต่ว่า
お前の目になって
ฉันจะให้เป็นตาให้กับนาย
これから先を見てやるからよ。
ฉันจะคอยมองอนาคตต่อจากนี้ให้กับนายเองเศร้าจริงๆเลยฉากนี้ เรียบร้อย คาคาชิลุกขึ้นมาได้แล้ว พร้อมกับมีเนตรวงแหวน
カカシ、
คาคาชิ
リンを連れて
รีบพาลิน
早く離れろ。
หนีไปจากที่นี่เร็วเข้า
まだ
พวกกองหนุนกำลังจะมาแล้วล่ะ
敵の援軍が来る。オビト、
แต่ว่าโอบิโตะ
でもいいから
ไม่ต้องสนใจ
行け。
รีบไปสิ
リン。
ลิน โอ้โห มาเพียบเลย
ドトン
คาถาดิน
熱の天正。
ฝ่ามือ เคลื่อนฟู
リン、早く捕まれ。
ลิน รีบจับมือฉันไว้เร็ว โอ้ แล้วหินก็ตกลงมา โอบิโตะ
カカシのやつと
อุตส่าห์สนิทกับเจ้าคาคาชิได้แล้วแท้ๆเชียว
せっかく仲良くなれたのにな。リンには結局
แถมสุดท้ายก็ไม่ได้สารภาพรักกับลิน
できなかったな。みんなと
อยากจะอยู่
もっと一緒にいたかった。
กับทุกคนให้มากกว่านี้ชะมัดเลย
オビト。
โอบิโตะ
くしょ、
โถ่เว้ย
カカシ、
คาคาชิ
リン
ฝากดูแลลินด้วยนะ
頼む。くしょ
บ้าเอ้ย
くしょ。
บ้าเอ้ย บ้าเอ้ย บ้าเอ้ย
やるぞ。
ลุยเลย
俺は
ฉันนะ
死んだのか。
ตายแล้วอย่างนั้นเหรอ
ここは。
ที่นี่มัน
気がついたみたいだね。
ดูเหมือนจะได้สติแล้วสินะ
先生、
ครู
どうして？
ทำไมกันล่ะ
この区内の術式は
กูใช้คาถาที่อยู่ในมีดเล่มนี้เอาไว้เป็นสัญลักษณ์นำทางเพื่อให้ใช้กะนินจา
俺が時空間忍術で飛び回るための目印なんだよ。
じゃあ
มิติแล้วศัตรูล่ะ
敵は。
俺が全員倒したよ。
กูจัดการไปหมดแล้วล่ะ
リンは、
ลินล่ะ
リンはどこなんです？
ลินอยู่ที่ไหนครับ
間に合わなくてすまなかった。
ขอโทษที่มาไม่ทันนะคาคาชิ
話は全部
ลินน่ะ
リンから聞いたよ。
เราเรื่องให้ฉันฟังทั้งหมดแล้วล่ะ
第三次忍界大戦。
มหาสงครามนินจาครั้งที่สาม
その長きにわたる
การต่อสู้อันยาวนานนั้นยุติลงโดยแลกกับการเสียสละชีวิตของนินจา
戦いは、名もなき多くの忍びたちの犠牲によって終結した。
ที่ไร้ชื่อไร้นามจำนวนมาก
そして
แต่ขณะเดียวกันนั้น
同時に名だたる英雄たち、
เหล่าวีรบุรุษผู้เลื่องชื่อ
語り継がれる伝説を残した
ต่างก็ได้ทิ้งตำนานเอาไว้ ให้เล่าขานกันต่อมา
神奈峡の
ศึกที่สะพานคันนาบิ
戦い。その日、
วันนั้น
木の葉隠れに
หมู่บ้านโคโนฮะงาคุเระมีวีรบุรุษที่มีเนตรวงแหวนถือกำเนิดขึ้นถึงสองคน
二人の写輪眼を持つ英雄が生まれた。一人はその名を慰霊碑に刻み、
คนหนึ่งถูกจารึกไว้ในบนแผ่นป้ายสุสาน
一人は後に
อีกคนหนึ่งหลังถูกขนานนามว่า
写輪眼のかかしと呼ばれ、
เนตรวงแหวนคาคาชิ และมีชื่อเสียงขยายไปไกลจนถึงแคว้นต่างๆ
他国にまでその有名を轟かせるのである。しかし、
ทว่า
時代の波は、
กระแสแห่งยุคสมัยนั้น
その英雄譚すらも
ได้แปรเปลี่ยนกระทั่งการเล่าเรื่องตำนานของวีรบุรุษ
非情の現実へと転戦させる。
ได้กลายเป็นความจริงอันโหดร้ายแทน
争いも、
ทั้งการต่อสู้ ความทุกข์ทรมาน
苦悩も、
และการเกลียดชัง
憎しみも、途絶えることなく、
ยังคงอยู่ต่อไป
未だ続いている。
ไม่อาจจะหยุดลงได้ จบภาพสมรภูมิของเหล่าเด็กหนุ่ม โอเค เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ part นี้ก็ซึ้งใจหน่อย เสียงผมอาจจะไม่ดีนะเพราะผมเป็นหวัด ต้องขออภัยด้วยนะครับ ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ด้วยนะครับผม โอเค ไปแล้วครับ บ๊ายบาย จ้าเน